สวัสดีครับเพื่อนๆครับ อยู่กับผม พี่หนุ่ย channel เกษตรยุคใหม่นะครับ วันนี้เราจะมาดูกัน เรื่อง ทุเรียนใบเหลืองนะครับ เกิดจากสาเหตุอะไรและวิธีแก้ยังไงนะครับ ก่อนอื่นให้เพื่อนๆดูบริเวณหญ้านะครับ หญ้าข้างๆโคนนะครับ หญ้าเขียวนะครับ หญ้าเขียวสมบูรณ์นะครับ ไม่ได้ขาดน้ำนะครับ ไม่ได้ขาดน้ำไม่ได้ขาดปุ๋ยนะครับ ทีนี้ ต้นทุเรียนของเรานะครับทรุดโทรมนะครับ ใบเหลืองนะครับ ใบเหลืองทำให้ต้นทุเรียนเรานั้นเติบโตเจริญเติบโตช้านะครับ ปุ๋ยเราก็ใส่นะครับปุ๋ยเราก็ใส่ตามปกติ ปุ๋ยเราก็ใส่ ทีนี้ อาการแบบเนี้ย ส่วนใหญ่เลยนะครับใบเหลืองๆนะครับ เพื่อนๆนะครับฟังนะครับ สาเหตุหลักก็คือ ขาดธาตุอาหารครับ เราใส่แต่ เอ็น พี เค นะครับ เราใส่กันแต่ เอ็น พี เค นะครับ เราก็ลืมใส่ ธาตุอาหารรองนะครับ และก็ธาตุอาหารเสริมนะครับธาตุอาหารรอง ที่ผมพูดถึงนี้ ก็คือแคลเซียมครับ แคลเซียมแมกนีเซียม แล้วก็กำมะถัน ถ้าเป็นทุเรียนเล็กนี่แคลเซียมนี่สำคัญมากครับแคลเซียมจะทำให้ ใบเขียวครับ ใบเขียว จะไปเสริม สร้างทำให้ ใบของเราเนี่ยแข็งแรงครับใบทุเรียนแข็งแรง แล้วก็ ธาตุอาหารรองครับก็คือพวกจุลธาตุจุลธาตุต่างๆนะครับ อันได้แก่ฮิวมัสโมลิบดีนัมเหล็กสังกะสีทองแดงอะไรพวกนี้แหละครับ ถ้าเกิดเขาได้ธาตุอาหารครบ เขาก็จะเติบโตอย่างสมบูรณ์นะครับ แต่เราไม่ต้องใส่ให้เขามากนะครับถ้าใส่มากเกิน ก็จะเป็นพิษนะครับ ก็จะเป็นพิษต่อพืชของเรานะครับ สารอาหารอะไรก็แล้วแต่ถ้าเกิดว่าเราใส่มากจนเกินไปเนี่ย มันจะไปส่งผลต่อต้นทุเรียนของเราหรือว่าต้นพืชของเรานะครับ พืชทุกๆชนิดนะครับ คือ ค่า ดินของเราเนี่ยสำคัญครับค่าดินของเราเนี่ยก็คืออยู่ที่ ห้าจุดห้า ถึง หกจุดห้า นะครับ นี่เกิดแล้วเกิดเราใส่ปุ๋ยมากจนเกินไปเนี่ยเขาก็จะกลายเป็นกรด กลายเป็นกรด ก็จะเป็นอันตรายต่อ ต้นพืชของเรานะครับส่งผลให้ ต้นพืชของเรานั้นหยุดหยุดชะงัก แล้วก็ ทำให้รูปใบของเราผิดเพี้ยนไปนะครับ บางทีเขาอาจจะไม่ตายนะครับ อาจจะไม่ตาย แต่เขาก็จะเจริญเติบโตช้าครับ ใบเหลืองบางทีแตกแตกยอดอ่อนได้นะครับ แตกยอดอ่อน แต่ใบเขาก็จะเหลืองอยู่อย่างเงี้ย แต่เขาจะเจริญเติบโตช้านะครับ สังเกตนะครับ ปลูกพร้อมกันนะครับ เนี่ย ปลูกพร้อมกันนะครับ ในแปลง เห็นไหมครับ ความเจริญเติบโต ผิดกันนะครับ ความเจริญเติบโตผิดกันนะครับ นี่ทุเรียนปลูกพร้อมกันนะครับ เห็นไหมครับ ทุเรียนใบเหลืองครับ มาดูต้นนี้อีกต้นหนึ่ง อ่า ต้นนี้ก็ใบเหลืองครับ แต่ใบของเขาก็เริ่มจะปรับสภาพ เริ่มจะเริ่มจะเริ่มจะเริ่มเขียวครับ จะเริ่มดีแล้ว จะเริ่มดีแล้วนะครับ เห็นไหมครับ การเจริญเติบโตของเขา จะช้ามากครับ ช้ากว่าต้นทุเรียนที่ ปลูกพร้อมกัน ในแปลงนะครับ ต้นทุเรียนที่ปลูกพร้อมกันสามปี จะอยู่ประมาณนี้ครับ ทุเรียนสามปีนะครับ นี่ครับ ดูครับ อ่า มาถึงท้ายคลิปแล้วนะครับ มาถึงท้ายคลิปแล้ว หากคลิปนี้มีประโยชน์กับเพื่อนๆ ก็กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ หากมีอะไรใหม่ๆ ผมก็ จะมานำเสนอเพื่อนๆนะครับ โรคพืชของเราเกิดขึ้นได้ทุกวันนะครับ โรคพืชใหม่ๆ หรืออาจจะเป็นโรคพืชเก่าๆ แต่ว่าเราเรายังรักษาไม่ถูกวิธีนะครับ ถ้าเกิดว่าเรา รักษาเขาไม่ถูกวิธีเนี่ย ก็จะเกิดผลเสียครับเพื่อนๆ ก็จะเกิดผลเสียทำให้ต้นทุเรียนของเรานั้นตายนะครับ เห็นไหมครับ ต้นใหญ่แล้วก็ยังตายนะครับ ทำให้เราเสียเวลาครับ เสียเวลาเสียดายด้วยครับ เสียดายแล้วก็เสียเสียเวลา เสียเวลาไปเป็นปีครับ สองปี สามปี เสียเงินด้วย เสียเวลาด้วย แต่ถ้าเกิดว่าเรารู้วิธีเนี่ย วิธีการรักษาหรือว่าวิธี การรักษาการฟื้นฟู ที่ถูกวิธีนะครับ ต้นทุเรียนของเราก็จะเติบโต ให้ผลผลิต ตามที่เราต้องการนะครับ ผมก็ขอจบคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้นะครับเพื่อนๆ เพื่อนๆลองไปทำดูนะครับ ลองไปปรับ ปุ๋ยปรับยาให้ดีนะครับเพื่อนๆว่าเราทำอะไรไปมั่งเราใส่อะไรไปมั่งแล้วหรือว่าเรายังไม่ได้ใส่อะไรเรายังไม่ได้ เรายังไม่ได้ลองวิธีนี้เลย นะครับ ขาดธาตุสารอาหารนะครับย้ำนะครับขาดธาตุสารอาหารธาตุรองนะครับธาตุอาหารรอง แล้วก็ธาตุอาหารเสริมนะครับ มีขายตามท้องตลาดทั่วไปนั่นแหละครับ แต่เขา แต่เวลาเราผสมแล้วเนี่ยเราไม่ต้องใส่มากนะครับเราเขาไม่ต้องการมากนะครับแต่ว่าเขาก็ต้องการ คือพูดง่ายๆเขาต้องการเป็นส่วนน้อยนะครับ เพื่อที่เราจะไปเสริมสร้างปลดปล่อยแร่ธาตุอาหารบางอย่าง ออกมา ตามกระบวนการของเขานะครับ ผมก็ขอจบคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับเพื่อนๆครับ